ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KAYkung Channel นะครับ รายการที่แคร์เกมบนมือถือวันนี้เราจะมา เอ่อบ่นพวกเรื่องสงครามเกี่ยวกับกองอวยหัวฟ้าและหัวขาวครับ คือยังไงอ่ะคือผมมีประเด็นสี่เรื่องหลักๆเลยคือมาเริ่มคือดูให้จบก่อนครับ ดูให้จบก่อนอ่าคือดูให้จบก่อนแล้วคุณจะได้บรรลุธรรมนะครับ คือโอเค เรื่องที่หนึ่งคือผมจะมาบ่นเรื่องพวกแต่งภาพ อืมคือผมเห็นเลยในกลุ่มเอ่ออ่าอาณาจักรการ์ตูน ดับเบิลยู โอ โว อะครับ แล้วก็ แล้วก็อะไรเวอร์ชันสองของเขานะครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน ห้าห้าห้าด้วยมั้ง เออคือกลุ่มพวกผมเจอนะครับ คือมันจะมีพวกแต่งภาพ อ่า แต่งภาพให้เสียหายเนี่ย เช่น เออ คือผมมียกตัวอย่างภาพมาให้แค่อย่างเดียว มี มีให้แค่ภาพเดียวครับ ที่ผมเจอ ที่ผมเห็นแล้วก็ เอ้ย มันก็แรงไปนะบางที อ่า คือมันจะมีพวกกองอวย เอ่อ เลมนะ กองอวยเลม มาแต่งเอมิเลียว่า อืม แต่งให้เสียหายหายครับ เอา เอาหน้าเอมิเลียเนี่ย เอาหน้าเอมิเลียไปใส่ไว้ในภาพพวกนักมวยปั้มอะไรพวกนี้ เออ คือ เฮ้ย สนุกเลยวะ ทำทำไมวะเพื่อน ทำไมทำงี้ เออ เออ ทำตัวละครที่เราชอบ เออ แล้วก็มีอีกภาพหนึ่งก็คือพวกกองอวยเอมิเลีย มาทำให้เลมเสียหาย คือยังไง แต่งภาพที่ แต่งภาพยังไงครับ เป็นภาพ อะไรก็เลมไม่จำเป็นเลยต้องตายหาไปอะไรพวกนี้ครับ คือเขาแต่งเอาตามภาพเลย ก็ฉันไม่จำเป็นเลยพวกนี้ตามเพลงอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าเพลงอะไร โอเค เนี่ยครับดูภาพ โอเค อ่า แล้วคราวนี้พอสมมุติว่าตามภาพนะครับ ที่กองอวยเอมิเลียทำกันปุ๊บกองอวยเลมก็จะแบบเริ่มโกรธละ แล้วก็จะมาทำเอาคืน แล้วไอ้เรื่องนั้นอ่ะเดี๋ยวผมจะไปสรุปในบทที่สองและบทที่สามเอ้ยบทที่สี่นะครับ โอเค พวกเรื่องที่สองเนี่ยก็คือผมจะบ่นเรื่องพวกแยกกลุ่มไม่ออก อ่า แยกกลุ่มไม่ออกคือยังไง คือมันจะมีพวกที่ เอ่อ ผมเห็นเลยนะ คือมันจะมีพวกกองอวยเอมิเลีย ส่วนหนึ่ง ย้ำนะครับ ส่วนหนึ่ง ไม่ใช่ส่วนมากนะ ส่วนน้อยนิดเดียวเอง พวกประมาณ มันมีกี่คนก็ไม่รู้ครับ มันเป็นพวกแบบเด็กอ่อนต่อโลกอะครับ คือมันจะมาบอกว่า โอ้ เอมิเลีย กากเว้ย กากกาก อะไรแบบแต่งภาพมั่งทำอะไรพวกนี้มั่งนะครับ ทำให้อีกตัวละครที่ตัวเองไม่ชอบเสียหาย แล้วพวกกองอวยเลมเนี่ย ก็จะมาขึ้นว่า ก็ขึ้นแบบ ก็คิดในใจแล้วแบบ มึงมาด่ายังไงวะ ก็จะแต่งตัวละครกลับ นะ แต่งตัวละครกลับคือ จะพิมพ์ด่ากลับ ย้อนกลับไปหาเอมิเลียเลยครับ แล้วพวกกองอวยเอมิเลียที่ไม่ใช่พวกกลุ่มแรกครับ ที่ไม่ใช่พวกเด็กเกรียนที่ ไม่ใช่พวกกลุ่มเด็กอ่อนต่อโลกครับ พวกกลุ่มแบบเป็นคนแบบดีๆครับ เขาก็จะบอกว่า เฮ้ย ทำไมทำงี้ว่ามันแรงไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ คือ แล้วพวกกองอวยเลมก็จะ โอ้ที่พวกมึงอะทำก่อนเออพวกมึงมาแต่งภาพก่อนมาพิมพ์ด่าก่อนเออพวกพอกูเอาคืนแม่งก็ มาบอกว่าแรงไปแรงไปโอ้อีดอกเนี่ยครับก็จะมาก็มาอย่างนี้แหละ คือผมก็อยากจะ บอกว่า มันก็แค่ส่วนหนึ่งปะครับ เออคือสมมุติว่ามันเหมือนกับว่า มีคนอยู่ในห้องมาสมมุติว่ามีห้องห้องหนึ่ง มีเลือดกรุ๊ป A แล้วก็เลือดกรุ๊ป B อยู่ห้าคนคนละอย่างเลือดกรุ๊ป A มีอยู่ห้าคนเลือดกรุ๊ป B มีอยู่ห้าคน คนเลือดกรุ๊ป A มีคนมีอยู่คนหนึ่งคนเดียวเลยเอาเลยคนเดียวเป็นเอด แล้วพวกกรุ๊ป B อ่ะพอรู้ว่าเอ้ยไอ้กรุ๊ป A มีคนหนึ่งเป็นเอดแม่งพูดเลย เฮ้ยกรุ๊ป A แม่งทั้งหมดเนี่ยแม่งเอดแน่นอน แม่งเป็นพวกเอดอย่างนั้นนะครับคือมัน มันเหมือนเอามารวมกันทั้งทั้งที่มันผิดแค่คนเดียวคนส่วนน้อยทำไมไม่โทษพวกนั้นนะครับ เออ แล้วพอพิมพ์ด่าบางบางคนเขาก็เอ้ยจะด่าแค่ไอ้พวกนั้นนะแต่ แต่กลับพิมพ์ว่า ไอ้พวกกองอวยเอมิเลียแม่งมาทำไมทีอย่างงี้แม่งก็มาโวยวายอะไรกัน คือผมอยากจะบอกก็ระบุหน่อยสิครับว่าแบบวงเล็บก็ได้ว่า เออไอ้พวกกองอวยเซเดนนะหรือไอ้พวกนี้ก็คือผมจะเรียกเลยนะครับว่าไอ้พวกที่มัน ชอบ เอ่อ ด่าตัวละครอื่นที่ตัวเองไม่ชอบให้เสียหายเนี่ยผมจะเรียกพวกเซเดนเลยนะครับเพราะมัน มันเกินไปจริงๆไอ้พวกนั้นอ่ะ คือมันยังไม่บรรลุนิติภาวะไง โอเคแล้วก็ เรื่องที่สามเนี่ย บ่นพวกชอบด่าว่าเสียหายหายคือยังไง คือมันจะมีพวกที่อันนี้ผมมันเป็นกลุ่มมันเป็นกองอวยเลมแต่เป็นส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่ง ผมจะไม่ด่าทั้งหมดไอ้พวกเศษเดนส่วนเศษเดนพวกนี้มันจะมาด่าว่า เอมิเลีย เหมือนอะไรเหมือนแม่งแม่มดชัดๆอะไรเหมือนสัตว์ประหลาดแม่งดูดีๆเหมือนเมดูซ่าดูหูแม่งยาวโอ้โหอะไรของมันเนี่ยแม่มดชัดๆคือผมก็อยากจะบอกว่ามันก็เป็นเผ่าเอลนะครับมันก็ แม่มดจริงแต่มันมันมันมีบางคนด่ากว่านั้นนะผมจะไม่ยกตัวอย่างแล้วกันคือมันด่าแรงมากคือแบบเออจนกระทั่งมีพวกที่แบบว่า ผม <laughs> คือมันมีภาพให้เดี๋ยวผมจะแบบเดี๋ยวผมให้ดูภาพเลยโอเคคือถ้าแบบด่าว่าเนี่ยเอมิเลีย เอมิเลียอย่างนี้เอมิเลียแม่งเหมือนสัตว์ประหลาดเอมิเลียแม่งโอทุเรศว่ะ ผมอยากจะให้ดูภาพนี้ครับถ้าเอมิเลียเหมือนสัตว์ประหลาดเหมือนตัวเหมือนพี่เฮ่ เหมือนแม่มดเหมือนอะไรพวกนี้แล้วเลมครับเหมือนอะไรอ่ะดูครับ นะ คือมันเป็นพวกกองอวยเลมบางส่วนครับคือผมก็เจ็บใจมาก คือมันอยู่ดีๆไม่ว่าดีมาทำอย่างนี้นะครับ เออก็จะมีพวกที่แบบ ชอบแต่งคำพูดนะครับแบบ ซูบารุมาเอ้ยฉันชอบเออะไรเอมิเลียอะไรไปเรื่อยก็มา แต่ว่าฉันเริ่มชอบเลมมากกว่าแล้วคราวนี้ก็มาแต่งแต่งมันก็มาแต่งแต่งแต่งกันเลย เออแล้วก็จะมี ไอ้พวกที่แบบ มันไม่เข้าใจครับคือ เฮ้ยในมังงะในนิยายเออในนิยายเว้ย เลมแม่งเป็นนางเอกเลมแม่งมีลูกกับซูบารุแล้วสองคนสามคน โอ้ ปวดหัวเลยครับอันนี้พวกนี้คืออยากจะบอกครับว่าคนสร้างเนี่ย เขาทำเอาใจคนนะครับคือเขาทำแยกไปมังงะ มังงะเอ่อในเน็ตเขาจะทำเป็นอีกรูปหนึ่งเลย แล้วมังงะที่ตีพิมพ์อีกรูปหนึ่งการ์ตูนอีกรูปหนึ่งนิยายอีกรูปหนึ่ง คือคนสร้างเนี่ยเขาทำไปสี่รูปเลยนะครับสี่รูป คือเขาทำไว้แบบให้กองอวยเนี้ยได้ให้ให้ ในการ์ตูนเนี่ยเขาให้เอมิเลียหรือเลมผมก็ยังไม่รู้นะครับเพราะว่ารอตอนใหม่ออกอยู่ของญี่ปุ่น โอเคคือ เห็นเขาว่าในการ์ตูนเนี่ยเขาจะทำให้เลมเป็นนางเอกในนิยายในนิยายเนี่ยเอ้ยในการ์ตูนเอมิเลียเป็นนางเอกในนิยายเลมเป็นนางเอกนะครับ เออคือ เออไอพวกนี้คือมันแยกไม่ออกครับคือแบบโอ้เลมแน่งนางเอกเว้ยยังไงก็นางเอกนางเอกวันยังค่ำเว้ยเออไอพวก ไอพวกบางพวกก็แบบเอมิเลียนางเอกในการ์ตูนนางเอกเลยทุกอย่างนางเอกหมดโอ้ไอพวกเลมไปไกลๆตีเลยพวกเนี้ยครับคือพวกเนี้ยคือมันเป็นพวก พวกไม่เข้าใจโลกครับคือแล้วก็พวกที่สี่ พวกที่แบบอ่า อืม มีอะไรโทษแต่ตัวละคร อ่านี่อันนี้เป็นสาเหตุหลักเลยสาเหตุที่สี่เนี่ยสาเหตุโคตรเง่าเลยครับที่ ทำให้กองอวยเกิดการด่ากันเกิดสงครามกัน นะคือ ยังไงคือสมมุติว่า กองอวยเลม ไปไปแต่งหน้าเอมิเลียให้เสียหายมากหรือไม่ก็กองอวยเอมิเลียไปแต่งหน้าให้เลมเสียหายมาก แล้วพวกที่แบบสมมติว่ากองอวยเอมิเลียทำแล้วกันแล้วกองอวยเลมเนี่ยเขาก็จะ เขาก็จะไปขึ้นเลยว่าเขาก็จะไปแต่งตัวละครนั้นด่ากลับ ฮะ ผมจะแบบว่าเอ้ย ทำไมต้องโทษแต่ตัวละครวะคือยังไงคือสมมติว่าโอ๊ย บากี้ทำโทรศัพท์ตกโอเค คือคือยังไงคือ กองอวยเนี่ยคือคนเนี้ยเขาชอบเอมิเลียใช่ไหมแล้วเขาไปทำให้เลมเสียหาย แล้วไอ้พวกที่ชอบเลมเนี่ยมาทำมาทำให้เลมมาทำให้เอมิเลียเสียหาย เพื่อให้ ไอ้พวกเนี้ยโกรธให้พวกเชี่ยเนี่ยโกรธ คือทำทำไมครับ คือทำไมเวลาไอ้พวกเนี้ยไปแต่งให้ไอ้ตัวละครเนี้ยเสียหายแล้วทำไมคุณถึงไม่ไปเอาคืนกับไอ้คนคนนั้นโดยที่แบบด่าว่าโอ้ยพวกเซเดนอะไรทำอะไรทำแต่แบบนี้ทำทำไมเพื่ออะไรพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือว่าสั่งสอนแล้วไม่จำ เออ หรืออะไรพวกนี้แล้วคราวนี้ก็ ถ้าด่าอย่างเงี้ยก็ยังพอเป็นเรื่องแต่ไม่ใช่ครับ ยกตัวอย่างเหตุการณ์เลยครับเดี๋ยวผมจะ บอกก็คือ มีคนหนึ่งครับเด็กชาย A แล้วกันกับเด็กชาย B เด็กชาย A เนี่ย เขาไป เออพิมพ์ว่า เลมกากขายตัวไอ้เหี้ยเนี่ยตอแหลไอ้สัตว์ แม่งกากก็กากตายไปละดีแล้วนะตายไปดีแล้วไปไกลๆตีนเลย แล้วก็จะมีพวก กองอวยเลมที่ได้ยินคำนี้มาด่าว่า โหเอมิเลเอมิเลียมึงเป็นนางเอกบ้านพ่อมึงสิไอสัตว์ดูดีๆเลมน่ารักกว่าเป็นร้อยล้านเท่า โอ้ถ้าพ่อถ้าถ้ามึงจะดูไม่ออกขนาดนี้กูว่ามึงไปเรียนอนุบาลใหม่ดีกว่าอ่ะ คือพอผมเห็นพวกเนี้ยผมก็จะแบบ เฮ้ย ทำไมไปด่าเอมิเลียวะทำไมไม่ด่าไอเด็กพวกเนี้ยที่ว่าเอ้ยพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือทำไมทำแบบนี้ ไอพวกเด็กเกรียนเนี่ย ทำไมไม่ด่าเด็กเกรียนครับแต่เด็กเกรียนทำผิดแต่กลับไปด่าตัวละครที่เด็กเกรียนชื่นชอบ ทำไมครับพอไปด่าตัวละครที่เด็กเกรียนชื่นชอบพวกที่มันชื่นชอบตัวละครนั้นอ่ะเขาก็จะแบบเอาเฮ้ยมาด่าตัวละครกูทำไมเขาก็จะไปด่ากลับอ่า ด่าไปด่ามาอย่างเงี้ยครับมันไม่จบไม่สิ้นครับจนกว่าจะมีผู้ชายคนหนึ่งครับ ผมเห็นแล้วเขาเขาตั้งชื่อ Facebook ว่า KAYkung Channel ครับ อ่า ผมเห็นแล้วเขาอ่ะเขา เขาเขาไม่รู้นะว่าเขาทำเขาทำได้เลยหรือเปล่าแต่เขาไปโพสต์ บอกเลย ว่าเออ เนี่ย เอออะไรวะ ผมเห็นเขาหยุดอะครับเขาเขาเป็นคนคิดได้ครับไม่รู้ทำไมแต่คนอื่นก็คิดได้นะแต่ไม่ค่อยแสดงออก ผมเห็นเขาอะครับเออ เฮ้ย เออผมก็คิดในใจว่าเอ้ยคนอย่างนี้ก็มีเว้ยเฮ้ยเออก็ยังดีใจนะครับที่ ที่มีคนอย่าง KAYkung Channel นะครับคนไม่ใช่ผมนะ KAYkung Channel นี่ไม่ใช่ผมนะ โอเค เรื่องที่จะมาบ่นก็มีแค่นี้นะครับคือก็อยากจะให้เข้าใจนะครับว่า อย่าไปด่าตัวละครให้ไปด่าไอ้คนที่มันทำนิสัยเสียใส่ตัวละครที่เราชอบนะครับอย่าไปด่าใส่ตัวละครตัวนี้เพราะมันอาจจะทำให้คนอื่นที่ไม่นิสัยเสียแล้วชอบตัวละครเนี้ยเขาจะแบบเฮ้ยมึงมาด่ากูเออด่ากลับเขาก็ด่าตัวละครไปด่ากันมา อย่างเงี้ยครับมันก็ไม่จบไม่สิ้นหรอกครับ ตอนนี้ก็คืออย่าไปยึดติดมากนะครับไอ้เรื่องพวกนี้ผมรู้ครับว่าชอบแต่ก็ ต้องแยกให้ออกนะครับว่ายังไงอะไรยังไงเป็นยังไง นะครับโอเคครับบายจ้า